บาท
อันนี้ ล้อฟินหมดแต่ต้องเอาไปล้างด้วยนะครับผมไม่เคยล้างมาเป็นปีแล้วครับ
ใช่
นี่นะครับ
นี่
ซื้อตั้งแต่เมื่อไหร่คะเนี่ย
ใช่ ซื้อตั้งแต่6 ปีก่อนแล้วครับ
ใช่
อืมใช่ครับซื้อตั้งแต่น้องซันซันเป็นเบบี
แล้วก็น้องนะครับ
เออน้องอันซีน
อันนี้ขาย 5,000 ครับ
5,000
โอ้โห
5,000 เหมือนเดิม
แต่ต้องเอาไปซ่อมด้วยนะครับแต่พวกมันเลยมันจะหักแล้วครับ
มันน่าจะใช้ได้อยู่มั้ง
นี่ดูตรงรองมันครับ นี่ครับ เอาไปเทฝุ่นด้วยนะครับ
แค่พอ หมดไฟมา
นี่นะครับ คันเรา
มันซิ่งไหมครับ
มีอีกคันหนึ่งนะครับ นี่ครับ
โอ้โหอันนี้เป็นตั้งแต่พี่ซันเบบีเลยพ่อซื้อมาให้เนี่ย
นี่นะครับ ใช่ครับ แต่มันเก่ามากเลยครับ
แต่มันมี
มันมีอยู่ครับ
แต่
มีอีกคันหนึ่ง
แบบหน
โคตรูเยอะเลยครับ
เกิดมาหนูจะเป็นแบบนี้มันมียายแมงมุมแล้ว
ใช่
ที่มันเป็นยายแมงมุม
นี่นะครับ นี่ครับ นี่เราขี่ให้ดูนะครับ เป็นแบบไหนนะครับ
โอเค
ลองขี่ครับ
แล้วฉีดนี่
ซ้อนสองได้ไหมครับ
ได้ครับ นะครับ
โอ้โหซิ่งมากเลย โอ้โหพวงมาลัยกลับมาแล้ว
มันหนักคนนิดนึงนะครับ
หนักตัวเล็ก
ก็คือ 2 คนครับ
อย่าลืมมาซื้อของผมนะครับบ๊ายบายสวัสดีครับก่อน
บ๊ายบาย
โอ้ยน่ารักมากเลย
ไหน